เก็บเห็ดพร้อมงานเกษียณนะครับ ให้พี่ๆน้องๆนะครับ เพื่อนๆช่วยติดตามด้วยนะครับ เพิ่งหัดทำคลิปนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ใส่ชุดคาวบอย มาเก็บเห็ดอีกแล้ว อันนี้งานเกษียณคุณครูครับเดี๋ยวเราไปดูเห็ดกันครับข้างในว่าเยอะหรือเปล่า ครับเปิดประตูเดี๋ยวเปิดประตูครับแป๊บหนึ่งโอ้อันนี้ก็เยอะเหมือนเดิมนะครับ วันนี้มีคุณครูซื้อมาแล้วครับ เหมามาเลย วันนี้หนึ่งร้อยบาท เดี๋ยวเก็บให้คุณครูเขาหมดเลย พอได้กินครับ ดอกใหญ่ๆ อวบๆ ขาวๆ สูงๆ นะครับ นวลๆ ยาวๆ นะครับ น่ากินทุกดอกนะครับ น่ากินครับ น่ากิน น่ากิน โอ้โห เห็ด โอ้ น่ารัก ขาวๆ อวบๆ ยาวๆ หมวยๆ นะครับ น่ากิน เดี๋ยวขอเก็บเห็ดก่อนนะครับ ยังไม่ทันงานเกษียณครูเขานะครับ ครับ วันนี้ได้ห้าขีดนะครับ แล้วก็เหลือเห็ดไว้อีกพอสมควรนะครับ เยอะอยู่นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็รดน้ำใหม่เก็บใหม่ครับนะสำหรับหารายได้เสริมครับของครูหลุนครับ ช่วยไปกดติดตามด้วยนะครับใครสนใจกดติดตามช่วยนะครับ นี่ครูเขาเหมานะครับหนึ่งร้อยบาทนะครับ เดี๋ยวมีงวดหน้าจะให้ครูเขาอีกครับ วันนี้เขาจ่ายมาเกินนะครับ แต่วันนี้เท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวต้องไปงานเกษียณต่อ สวัสดีครับ
ผู้ใหญ่
งานเกษียณต่อครับ
สร้าง
วันนี้คุณครูแขกๆมาเต็มงานเลย
จริง สร้างคนกล้า สร้างคนเก่ง
ครับ
งานเกษียณครับครูที่โรงเรียนวัดสวนส้ม
ก็ขอให้คุณครูแข็งแรงทุกคนนะครับ
ของตัวเอง
มีความสุขครับ
ขอมอบเพลง
นี่ผู้ใหญ่มาเยอะเลย
ปรีชาครู
เกษียณสี่คนครับวันนี้โอ้ยนางงามนางงามโรงเรียนสวนส้มโอ้ยสุดยอดสุดยอดครับอีกท่านหนึ่งครับคุณครูอุไร
ชมบรรยากาศในงานเกษียณไปก่อนนะครับ ชมไปเลยครับวันนี้คนในแขกชุดคาวบอยนะครับทางครูที่เกษียณไปแล้วผอ.นับรองผู้อำนวยการมาครบนะครับท่านผู้อำนวยการแต่ละโรงเรียนมาร่วมแสดงความยินดีคุณครูเกษียณ
แขกผู้ใหญ่เยอะวันนี้ แขกเยอะ ใครมั่งไม่รู้แล้วปิดหน้าแล้ว
นะครับ ในชุดคาวบอยของโรงเรียนวัดสวนส้มครับ
แล้วเพลงไม่ออกสักที เอางั้นเลยเหรอ ครับเป็นครูรุ่นใหญ่ครับเกษียณ
สักการะสักครู่หนึ่งนะครับ
งานเกษียณมีวงโรซิต้านะครับ
พร้อมแล้วนะครับ
อืม
นะครับขอตอนนี้
มีท่านรองนะครับมาร่วมงานเกษียณคุณครูเขาด้วยนะครับ ในเวลานี้
นะครับขอประชาสัมพันธ์นะครับถึง คุณครูทุกท่านและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่อยากมอบดอกไม้ขอให้ทุกท่านล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ก่อนนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับช่วงนี้เราต้องรัก
ขอให้คุณครูทุกท่าน มีความสุขนะครับ เกษียณราชการไปแล้วก็ขอให้ร่างกายแข็งแรง ขอให้มีความสุขทุกท่านครับ